ต่อไปเป็นวาระ เรื่องด่วน ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ประมวลภาพรวม สอง วันของการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อซักถามและเสนอแนะการบริหารราชการแผ่นดินต่อคณะรัฐมนตรี ตามญัตติจะมี สี่ วิกฤต ที่จะชี้ว่ารัฐบาลชุดนี้ล้มเหลว คือเศรษฐกิจ โรคระบาด การเมืองและการบริหาร ภายใต้ญัตติแพงจนพังทั้งแผ่นดินและนอกจากคำปฏิเสธจากผู้นำรัฐบาลว่าแพงทั่วโลกเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว ก็พร้อมรับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปปรับใช้ประกอบการบริหารเพื่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป และย้ำว่าภายใต้การบริหารนี้ดำเนินการโดยสุจริตมาตลอด
อย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิด ความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไปถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ทั้งนโยบายเจตนารมณ์ ตัวผม ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์มาก็แล้วกัน
สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือท่านรักประเทศครับ ท่านรักพี่น้องประชาชนครับแต่ท่านรักไม่ถูกท่านเองฮะ วิธีการรักของท่านไม่ชอบ แต่จิตใจท่านรัก เพราะฉะนั้นผมอยากเอาจิตใจดีๆของท่านครับมามองดูตัวท่านเองบอกกับตัวท่านเองว่า ฉันจะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนในประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีที่สุดโดยการประกาศว่าขอออกจากตำแหน่งนี้ จะด้วยการลาออกก็ได้นะท่านประธาน แก้ปัญหาได้เร็วครับ มีครม.ชุดใหม่เข้ามาทำให้สภาเข้มแข็งครับ หรือดีที่สุดก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ประกาศยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ ขึ้นกับประชาชนว่าจะมอบอำนาจให้ใครไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนั่นคือการแก้ปัญหาโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ใช่ไหมครับเวลาที่ผู้สมัครมาหาเสียงกันเคาะประตูบ้าน
นักวิชาการสถาบันพระปกเกล้ามองการอภิปรายครั้งนี้เป็นเพียงการอาศัยจังหวะรัฐบาลคะแนนนิยมไม่ดี จึงใช้เวทีอภิปรายทั่วไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น ไม่เห็นบรรยากาศเสนอแนะปัญหาที่เกิดขึ้น หาข้อมูลใหม่ได้ยาก
ไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ประชาชนได้ประโยชน์เพียงให้ฝ่ายค้านสะท้อนความอัดอั้นให้นายกรัฐมนตรีรับทราบเท่านั้น
เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย นะครับก็ขอความ
ของ
และยังไม่เชื่อว่าหลังปิดฉากอภิปรายข้อมูลต่างๆ
แห่งราช รัฐธรรมนูญแห่งราช
จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ประเทศได้จริง
เราก็จะเห็นว่าพอพอเป็นมันมันมันเป็นการอาศัยสถานการณ์แล้วก็ใช้เครื่องมือมาเนี่ยมันประเด็นที่มันมันมันควรจะเป็นเรื่องของเนื้อหาสาระนะครับจริงๆอภิปรายทั่วไปเนี่ยวัตถุประสงค์คือเขาอยากให้เป็นการอภิปรายกันเพื่อเสนอแนะต่อรัฐบาลซักถามปัญหาอะไรต่างๆให้รัฐบาลมาตอบมาคลี่คลายนะครับคล้ายๆถามกระทู้ใหญ่ เพียงแต่ว่า พอพอมันมามาในช่วงแบบนี้แล้วมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอะ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็อารมณ์เหมือนกับว่าคำอภิปรายส่วนใหญ่มันคล้ายๆกับการซักฟอกคล้ายๆกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจซะมากกว่า
นักวิชาการระบุว่าหากการอภิปรายแบบไม่ลงมติครั้งนี้ฝ่ายค้านจะปูทางไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติในเดือนพฤษภาคมและยังเน้นข้อมูลเดิมนอกจากจะทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายแล้วยังจะเข้าทางรัฐบาลที่จับทางการอภิปรายของฝ่ายค้านได้ และแม้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะชี้แจงได้รวมถึงมีคำยืนยันจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลว่ามีเสียงในมือแล้วถึง สองร้อยหกสิบ เสียงที่มาจากสสพรรคร่วมรัฐบาลและสสพรรคฝ่ายค้านบางส่วนที่จะร่วมสนับสนุน แต่ก็ยอมรับว่าหากสถานการณ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลยังไม่นิ่งอาจเกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองได้ทุกเวลา